ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้สุขทุกคนนะครับ วันนี้พบกับสองสร้างตีคือเก่านะครับเอาบนรถเกี่ยวทีมงานโน้นสูง ครับโอ้ลุก ไหวครับพี่น้องทีมงานโน้นสูงก็ได้ครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับไปไปเลยครับ อ่าทีมงานโน้นสูงก็จวดจ้าขนาด ที่พนักงานเก็บเขาหลายคือกันครับพี่น้องเลยโอ้ยขนาดเลย อ่าเบิ่งเบิ่งพี่น้องเลย ทีมงานเกี่ยวโน้นสูงนี่เกี่ยวจวดจ้าขนาดเลย อ่าใกล้ใกล้ใกล้อ่าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ใกล้ๆ พนักงานเก็บเกี่ยวเก็บเขาเหียก็หลายครับ <laughs> โอ้ยคักคักคัก โอ้จวดจ้าหลาย จวดจ้าจวดจ้าพุ่นเจ้าของหน้าก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยพุ่นหมันเขาแล้วเนาะปีเนี่ยเนาะมา
มัน
ฮะ
ว่า
เออเขางามแม่ปีเนี่ยคือจะงามกูปี
ปีอยู่เขาปีนี่ได้รับบ่ได้ว่าน
เออ เออเออ
รับบ่ได้เขาว่าน
โอ้คักแล้วเลย อ่ะเบิ่งคนเกี่ยวเขาล่มบาที่นี่ จวดจ้าขนาดได้เพิ่น เบิ่งเอารถนี่นี่คือเขาล่มแห้งครับนี่นี่คือเขาล่มแห้ง อันตัวนั้นบ่ล่มปานใดเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่ง เบิ่งเพิ่นเกี่ยวนะ โอ้เกี่ยวเขาล่มสุดยอดเลย นะครับการเกี่ยวข้าวของฝั่งไทยเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วโอ้คนงานเพิ่นก็หลายครับ จวดจ้ากำลังเกี่ยวคาดว่าบ่เกินอีกสองอาทิตย์เบิด เนาะส่วน ส่วนมากจะใส่แต่รถนะทางนี้นะครับเนาะ จะใส่แต่รถอันนี้ก็เป็นรถคือกัน ดี ซี เจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศการ เกี่ยวเนาะครับเนาะ โอ้ เขางามหลายท่วมฮ้อนหัวเจ้าของเขาบัดนี้
ขอขอฝน ไป ไปบ่ได้ขี้ตม ฝนหนึ่งแล้วไป เอาเนี่ย ตั้งสามโมงเห็นบ่นี่
เออ
เห็นบ่ อ้า ว่าสิขึ้นมาจากไหนได้เลย ไอ้ตีเอ้ย บ่เสีย
เห็นว่าไม่ได้เฮียบ่
มันคือเขาอีหยัง
พนักงานเก็บเขาก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้ยคัก เก็บเทื่อเดียวกันแล้วเนาะรถใหญ่บาทนี่ พนักงานเก็บเพิ่น อ่าเก็บเกี่ยวบาทนี่พนักงานเก็บริมอาจจะมี หลงเหลือนิดหน่อยนะครับเนาะน้ำหนทางมันก็เพิ่นก็มีพนักงานของเพิ่นเก็บเนาะครับเนาะ
สอนเรากันพอ
เอาเลยเลยเลย โอ้ให้นี่สิได้หลายแล้วให้นี่ งามงามงาม คุณ เจเจ
แย่มันแย่เมื่อย
เจเจ้าของหน้ากับทายคือกันในทายเขางามเพิ่น
แต่กองหน้าหัวข้าหัวเข่าเลย
เออ <laughs>
ตะกี้งามอยู่
เดี๋ยวนี้เศร้างามแล้วติ
งามงามก็กระเทินล่ะ
<laughs> อ้าวงามคือเก่านั่นล่ะ โอ้ มีคนเกี่ยวเขาสั้นไว้คักพี่น้องเลย รวดจ้าคัก ไอ้หนึ่งบ่พอ หลายนาทีซ้ำแล้วล่ะ โอ้ทีมงานเพิ่นหลายเลย อ้าวคันมักคลิปนี้แนวจั่งซี้ก็ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ ทางช่องของช่างตรีก็ได้ ขอบคุณครับ